งง ยังค่ะยังไม่ทานข้าวค่ะ ขอแว่นไม่ให้ค่ะ ซื้อสิคะมาขอแว่น <laughs> ง่ายขนาดเลยเหรอคะทำไมต้องให้ รักค่ะทุกคนมาฟอ เจไลท์ด้วยนะคะ ไม่ไม่ไม่กินก่อน นี่ สวัสดีรุ่นพี่หรือยังจาแนท นี่ กาแฟไซคอฟฟี่นะคะ ขาดไม่ได้ สบายดีค่ะ อะไรนะ Good afternoon อ๋อ ฝากกดไลค์ ร้อยสามไลค์ เอฟ เอ็ม ด้วยนะคะ <laughs> ก้อยก้อย เราต้องคุยกันทั้งในไลน์ทั้งในไลฟ์นี่เลยใช่ไหม พี่เชียร์ถูกหวยไหมคะ โอ้ลืมลืมลืมส่งเลยอะลืมแทงว่ะ ไม่ดีไม่ดีลืมซื้อค่ะ ต้องบอกลืมซื้อนะคะ เฮ้ยร้านนายอยู่ไหนอะนะร้านนายอยู่ไหน เดี๋ยวเราขอปิดประตูอ่ะ อืม เฮ้ย เอเลี่ยน คิดถึงนะเอเลี่ยน ไปถล่มร้านแนทกัน โอ้เจ๊ชอบเจ๊ปื้มว่ะ เออ ขอบคุณค่ะ ชอบเหมือนกันนะคะ ติดตามผลงานของกิ่ง กิ่งครือวัน อ่านว่าอะไร แอชเชียนี่ hello from Korea 안녕하세요 ฉันไม่เลี้ยงค่ะเอทำไมฉันต้องเลี้ยง ต้องให้แนทเลี้ยงสิ เออ สุนัขพี่ชื่อไม้หมอนค่ะ ไม้หมอน มีขาว มีนมกล่อง ไอมิงกะลาบา ไฮเมียนมา โอ้เจ๊เป็นแฟนคลับ คือเอ่อ ร้อยสามไลค์ เอฟ เอ็ม นะคะ ดีเจชอน จัดตอนนี้เปิดไมค์ตั้งแต่แปดโมงเจ็ดโมงครึ่งนะคะ เช้ามากๆ ง่วงมากๆ หมาเชียร์ซื้อมาชื่อไม้หมอน ไม่ใช่เชียร์ชื่อไม้หมอน เอมาตลก Can I speak Korean แล้วจะรู้ไหมล่ะ <laughs> ไอ้นาวสวัสดีน้อง จะไปกินสตาร์บัค You can talk um, in Korean but I don't understand okay <laughs> I just say hi in Korean นาวเป็นไง Hello from Cambodian นะพี่เชียร์ ตกลงเป็นคนไทยหรือเป็นคน Cambodia คะ ไม่ได้เจอพี่เชียร์สามปีแล้วคิดถึงคิดถึงเหมือนกันค่ะ 안녕하세요 อืม นาวไปเล่นฟิตเนสใช่ไหมวันนี้ เห็นพี่วงชวนอยู่แต่ว่าพี่ติดประชุมเนี่ยอดเล่นเลย มีไปหาหมอเจี๊ยบบ้างหรือเปล่าคะ คนอย่างมัน ทำไมเชียร์ต้องไปหาโอ้ มาเหรอ
เอาของว่างมาให้
โอ้ยมีของว่างด้วยเราเล่นค่ะคิดถึงเหมือนกันค่ะแต่ว่าเจี๊ยบมันไม่ค่อยว่างค่ะว่างมันก็ไม่อยู่กับเชียร์แล้วค่ะมันอยู่กับ someone special ค่ะซึ่งไม่ใช่เชียร์ ลืมเพื่อนตลอด ของว่างอะไร อ๋อค่ะป้าใจ โอ้ขอบคุณค่ะ เนี่ยป้าใจค่ะมาใหม่ น่ารักมากเลย ขอบคุณค่ะป้าใจอันนี้ของบอสตูนใช่ไหมคะ
ของมาเชียร์เนี่ยค่ะ
เอาให้บอสเชียร์
ได้ค่ะ
อันนี้อะไรอะคะ
พุทธสลัด
ใครทำอะ
อ๋อพี่ซื้อมาของพักการบินไทยอ่ะการบินไทย
อ๋อ โอ้ยขอบคุณค่ะแล้วมีของบอสตูนเปล่า
ของของของวัดตุ้ยมีค่ะ
อ๋อ
เป็นเค้ก
อ๋ออันนี้เหรอที่ชอบซื้อมาแล้วก็มาเบิกเป็นหมื่นน่ะเหรอ
อืมใช่ประมาณหมื่นสอง
อ๋อ รวยดีเนอะทำบ้างดีกว่า ป้าใจน่ารัก นี่ก็เดี๋ยวรอประชุมเดี๋ยวอะไรนะคะ marketing มาใช่ไหม
เอ่อเอเจนซี่
เอเจนซี่มา ช่วงระหว่างรอ อยากกินน้ำเต้าหู้จากน้ำนมเชียร์ทุเรศพูดซะสุ่มเสี่ยงเข้าใจเป็นอย่างอื่นไว้ ทำเองค่ะทำเองไม่ได้ทำเลยอะนาวเดี๋ยวไว้ทำไปให้กินอย่างเจ้มจนนะคะ คือมันเจ้มจนแล้วก็ใส่แพ็คซิปเหมือนอารมณ์แบบ เป็นน้ำนมที่คั้นเองที่ไว้ให้ลูกอ่อนกินนะนะคะมันเข้า feel นั้น หินข้าวหิวข้าวไปกินข้าวสิกินขี้ไม่ละชุดอุ้ย ช่วงบอกหิวข้าวอ่ะ เออ วันนี้ไม่ถ่ายละครค่ะกองยกอีกแล้วนะคะเจ็ดวันจองเวรสุดที่รักของดิฉัน ก็เลยเนี่ยค่ะนัดประชุมด่วนเลย คิดถึงเหมือนกันค่ะ เชียร์เจี๊ยบ อยากกินนะ กินเถอะนาวจะได้โตไม่เหมือนกับคนบางคนตัวแค่นั้นอะเนาะ พูดกับน้องนุ่งไม่เพราะเลย ครับชูด ครับน้องชูดสุดที่รักครับ บ้าหรือเปล่าครับหิวก็ไปรับประทานอาหารสิครับ กินก่อนดีกว่า ทำไมฉันรู้สึกมันไม่เหมือนฟุตสลัดมันเหมือนมันเหมือนแซลมอนน่ะเนี่ยเหมือนแซลมอนไหม <laughs> นาว นาวพูดเองนะพี่ไม่ได้พูด เออคิวปิดยังไม่เสร็จเลยค่ะแต่ได้ข่าวว่าจะ on air แล้วนะคะ เชียร์ไม่เคยร้ายค่ะเชียร์จะร้ายกับคนที่ร้ายกับเชียร์ก่อน พี่เอ ถามพี่โอสิเป็นยังไงบ้าง นางว่าไงบ้าง everything โอเคไหมที่คุยกัน อ๋อในการสวยขอบคุณค่ะ ห่อหมก <laughs> โอ้ยสลัด อยากตัวจริงมากนี่คืออะไรคะอยากตบเหรอคะหรือว่าอยากเจอคะ เอ้ยอร่อยเปล่าถ้าจะตอบอร่อยก็ปลอมนะคะเพราะยังไม่ได้กิน อืม สดชื่นอืม เพื่อนชื่ออะไรบ้างอะแนทกวางแล้วมีใครอีก สบายดี ใครจะอยากตบ <laughs> พี่โอถามสิพี่โอเป็นไงบ้างคะพี่โอ ถ้าคนมันจะผอมลงดีแล้วค่ะให้มันผอมลงเถอะค่ะอยู่ในกล้องจะได้ดูสวยๆสวัสดีค่ะแฟนคลับกัมพูชา ขณะกินก็สวยอ๋อที่ฉันอ่านเป็นขณะกินกล้วย ชัย มีชัยอีกมีใครอีกเอ้ยชัยนี่ใช่ น้ำมันพืชไทยปะอ่า เอ บี ซี พี่ไกรก็ เอ บี ซี ฉันจำได้ ใช่ไหม ชุดไลฟ์ตาม
อ่าเลย
<laughs> กลัวกลัวเดี๋ยวเดี๋ยวเอเจนซี่ก็มานั่งไลฟ์มันก็จะดูไม่ค่อยดีนะคะ ไหวไหม ก็ต้อง feedback กลับมาก่อนสิว่าไหวกับเชียร์ที่ตรงไหน โอ้อยากไปเหมือนกันค่ะเวียงจันทร์ สวัสดีบ่ายแก่สวัสดีค่ะแหม ฉันข้อมูลปึกนะแน่ ฝากเนื้อฝากตัว เจ้กับเพื่อนๆของแนทด้วยนะ มีแฟนยังนี่ไงคะแฟนเชียร์ที่รัก <laughs> ไม่ปฏิเสธด้วยนะ กรุงเทพร้อนไหมคะช่วงนี้เย็นๆค่ะ เฮ้ย อะไรหวยออกสี่สองเหรอจริงเหรอ อุ้ยทะเบียนรถเลยจริงเหรอจริงๆเหรอ อุ้ยตายละ ร้องเพลงให้ฟังหน่อย เดี๋ยวมันจะแยกไม่ออกสิคะว่าร้องเพลงหรือสวดอะไร จริงเหรอ โหย ทำไมนี่มันออกสี่ออกเอ้ยสี่สองวะเนี่ยอะไรเนี่ย บ้าบอ ตายแล้ว คิดถึงค่ะขอบคุณนะคะคุณวิโรจน์ กนกนาค สี่สองอ่ะ จริงเหรอเนี่ย บ้าแล้ว โอ้จริงด้วยอ่ะ ไม่ตาย ต้อง standby ซื้อสี่สองทุกงวดเลยแล้วนะ คิดถึงค่ะคิดถึง อ่ะระแวงระแวงระแวงทุกครั้งที่เปิดประตูมีความระแวง เฮ้ยหวยออกสี่สองอ่ะ
จริงเหรอ
โอ้ทะเบียนรถเชียร์อีกคันนึงอ่ะ อะไรเนี่ย ยิ้มสวยๆให้ดูหน่อย ไม่สวย โอ้เสียใจกับผู้ที่โดนหวยรับประทานทุกคนนะคะเขาบอกสี่สองอ่ะพี่เอ เฮ้ หวยออกอะไร ไป search ดูไหมฮะมาถามหาอะไรตอนนี้ฮะ อืม มากัมพูชาได้ไหมครับ อยากไปเหมือนกันนะคะ อืม แค่คิวมาก่อน ข้างบนสามตัวท้ายออกหกเจ็ดสอง สามตัวท้ายมันคืออะไรอ่ะคือคือสามตัวของไอ้นี่ป่ะ เอ๊ะ
สามตัวท้ายมีสามอยู่สามมีอยู่สามตัว
เขาบอกค่ะข้างบน
ถ้าบนล่าง
ข้างบนมันคือ
บนก็คือต้องตัวลงมาที่หนึ่ง
ที่หนึ่งใช่ไหม ว่าหน้าออกอะไรคะออกไปไกลๆเลยค่ะไม่ใช่เจ้าแม่ใบหวยค่ะไม่ว่างนะคะ <laughs> อืม คิวงงไปหมดยกไปยกมางงไปหมดพี่น้อง อันนี้ที่หนึ่งละ อืม อันนี้ก็ยกยกจนงงไปหมด อะไรไลฟ์แรกเนี่ย กำลังรอประชุมอยู่ค่ะ อ๋อ ดูนางชูดเหรอนางชูดมันมาแย่งมาแย่ง มาแย่งไอ้นี่ฉันใช่ไหม Good night อืม โอเคโอเคได้แล้วเดี๋ยวไปเตรียมตัวประชุมก่อนนะ หุยพี่โบสวัสดีค่ะ คิดถึงจังเลย หนึ่งสี่สองเรียกฮอตเวฟเอ้ยหนึ่งหนึ่งห้าสองป่ะหนึ่งห้าสองสิหนึ่งห้าสองเรียกฮอตเวฟ คิดถึงดีเจโบมากๆเลยค่ะ เอ๊สบายดีนะคะพี่โบลูกกี่ขวบแล้วคะพี่ ใช่ไหมหนึ่งห้าสองเรียคอร์ดเวฟใช่ไหมน้องจำถูกใช่ไหม เดี๋ยวไปละเดี๋ยวไปละ รอพี่โบตอบก่อนไม่ใช่หนึ่งห้าสองเปล่า เออเหมือนกันนะเดี๋ยวพี่จะไปแล้ว สวัสดีค่ะจิ๊บสลัด สี่ขวบ โตไวจังเลยอ่ะ อืม ผักติดฟันเลยค่ะยังไม่ได้กินผักเลยค่ะวันนี้ปลอมมาก <laughs> โอเคงั้นไปแล้วทุกคนอยากดูเหมือนกันค่ะไว้รอดูนะคะซ่อนรักกรรมเทพ สวัสดีค่ะทุกคนไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย เดี๋ยวประชุมต่อละ